ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเองนะครับออย MIRACLE กันอีกเช่นเคยนะครับผมเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้วันที่ 25 เดือนที่ 3 เดือนหน้าเนี่ยจะเป็นตัวละคร UR ตัวละครใหม่ ซึ่งมันก็ได้มี เขาเรียกว่ารูปหลุดและ skill หลุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวละครตัวนั้นก็คือนี่เลยครับผมเมลซากาดนะครับ ก็นั่นแหละเมลซากาดคือมันจะมีอะไร ที่แย่กว่าเมลซากาดไหม นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงแล้วเรามาเดา skill กันดูว่า ความสามารถของเขาเนี่ยจะเป็นประมาณไหนกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมและเพื่อคลิปหน้าต่อๆไปนะครับ โอเคครับผมแล้วเราไปรับชมการพูดคุยของเรากันเลยดีกว่าครับผม อย่างที่ทราบกันดีนะครับ ในเดือนหน้าเนี่ยตัวละครที่จะเข้ามาก็คือเมลซากาด ระดับ UR นะครับ นั่นแหละฮะ เขาว่ากันว่านะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยทั้งร่าง1และร่าง2เนี่ย แม่งย้อมแมวขายนะครับ ซึ่งมาในร่างที่จะเป็นกลุ่มดาวเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นกลุ่มดาวอะไรนะ ผมคาดว่านะฮะผมส่วนตัวก่อนเลย ผมคิดว่าตัวละครตัวนี้น่าจะเป็น ใช้เลือดในการโจมตีเหมือนเดิมนะครับ เลือดเนี่ย อาจจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า เพราะว่าการโจมตีของเขาเนี่ยเป็นแบบไม้กางเขนใช่ไหม เขาเรียกว่าไม้กางเขนเนาะนะครับ ก็คือตัวละครตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้เลือดในการโจมตีและตีตัวละคร นะครับ ทั้งหมดไม้เป็นไม้กางเขนเนาะ ซึ่งในร่างที่เป็น SSR บวกเนี่ยเขาสามารถชุบเพื่อนได้นะครับ จาก passive ของเขาเอ้ยจาก ulti ของเขานะครับ ผมคิดว่าตัวละครระดับ UR เนี่ยก็จะมีความสามารถคล้ายๆกันในการคืนชีพ เพราะว่าตั้งแต่มี UR ขึ้นมาเนี่ยไม่มีตัวละครไหนนะครับ ที่เป็นการคืนชีพเลยนะครับ เห็นไหมก็คือไม่มีเลยสักตัว นะครับ UR มาไม่มีเลยนะฮะ แถมตัวละครคอใหม่ยังไม่มาก็ยังใช้คอแบบโบรอสด้วยนะครับ สายพลังก็ใช้เป็นตัวอะไรกันนะ พลังก็ แล้วแต่อ๋อใช้คิงใช่ไหมลืมไปว่าคิงเป็นสายพลังนะครับ ซึ่งเมลซากาส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะไม่เอาเนื่องจากว่า เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ตลอดนะว่ามันพูดส่วนตัวของผมคือมันไม่ได้เท่อะง่ายๆผมชอบตัวละครที่มันเท่ๆอะ ซึ่งตัวละครมันก็ดูเหมือนจะไม่เก่งด้วยนะครับเราก็ยังไม่ดู skill มันนะตัวละครผมแค่ บอกว่าแค่ดูมันก็รู้สึกเหมือนมันไม่เก่งอะนะครับ ถ้าเทียบกับอะตอมิกคืออะตอมิกตอนนี้สำหรับผมเป็นจักรพรรดิเลยตอนนี้คือหนึ่งในจักรพรรดิเลยของตัวละครในสายฮีโร่เนี่ยตัวทั้ง PVP เลยนะฮะตัวละครตัวนี้ผมว่าโหดมากนะครับ ซึ่งเซิร์ฟไทยเข้านี่อย่าลืมสุ่มกันนะฮะตอนนี้โหดจัดๆนะครับ ซึ่ง skill เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันท้ายคลิปนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งตั๋วผมมาไม่ทันนะครับ ต้องรอนะครับ ตั๋วผมไม่ทันโอ้เสียใจจริงนะ จริงๆอะผมอยากจะเก็บสายปีศาจนะครับ ก็คืออยากได้ปีศาจสักตัวหนึ่งเพราะว่าทีมปีศาจผมแม่งโคตรกากเลยตอนเนี้ย นะครับ ตั้งแต่ได้อะตอมิกมาความกากก็ตกทีมปีศาจเลยนะครับ ก็รอลุ้นแล้วกันนะครับว่า ผมจะสุ่มเมลสกาด150 ใบหรือเปล่านะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นสัก160 ใบ ไม่รู้ว่าตั๋วจะถึงไหมนะครับ ผมอาจจะสุ่มหรือไม่สุ่มก็ คิดอยู่นะครับ เพราะว่า ผมไม่อยากสุ่ม ครับ เพราะว่าตัวละครตัวเนี้ยถ้าเทียบจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เก่งนะครับ ใน ทั้งรูปร่างอ่ะผมไม่ชอบรูปร่างมันอยู่แล้วนะครับพอดูดิดูรูปร่างมันดิ ร่างสองแม่งมีปีกร่างที่สามมาแม่งปีกหายโอ้โหอะไรครับเนี่ย ไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลยแบบเนี้ย <laughs> นะครับก็นั่นแหละฮะ ใครที่อยากสุ่มก็เตรียมไว้180 ใบนะครับสำหรับตัวละครต่อจากเกลวินแต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะไม่สุ่มอยู่แล้ว นะฮะน่าจะนะเพราะว่าเกลวินเนี่ย เราน่าจะสุ่มเกลวินกันโอ้โหแต่ว่าต่อจากคิง ตัวนี้ หนักแล้วตัวนี้หนักเหมือนเดิมโอ้โหน่าจะไม่สุ่มกันละมั้ง <laughs> ไม่มีตั๋วนั่นแหละ นะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะฮะส่วนช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปก็อย่าแปลกใจครับ เดี๋ยวผมจะไปตามติดกระแส Solo Leveling อะไรก่อนนะครับ <laughs> ขออนุญาตนิดนึงนะขออนุญาตไปเบียวก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมานะฮะ ก็ผมไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรด้วยนะครับมันก็ไม่ค่อยมีคลิปที่จะทำอ่ะ นะฮะ One Punch Man กิจกรรมล่าสุดก็อะไรเนี่ยคีบ ที่ทำสีแดงเนี่ย ผมก็ หมดไปนิดหน่อยยังไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> ในกิจกรรมอันนี้แม่งโคตรเกลือเลยผมสุ่มไปแค่20 ใบนี่เกลือจัด นะครับก็รอลุ้นเราแล้วกันนะฮะว่าคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะครับน่าจะเป็นสุ่มตัวละครไหม ทำ passive 2ไหม <laughs> ยังไม่มีเลยอะทำอะไรอะนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในเกมหน้าหรือคลิปหน้าก็ว่ากันไปนะส่วน One Punch Man จะยาวๆอยู่กับเราไปยาวๆนะเกมที่เรารักนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับผม